อื้อหือ อื้อหือ ผัวมากเอาจริงๆเพลงเนี้ยคือแบบ
BAEKHYUN ผัดสัว
คือผัวแบบผัวผัวมากแบบไม่ให้คำอื่นไม่ได้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็กลับมาพบกับช่องตูน Official นะคะ
ตุ๊ด Official ค่ะ
วันนี้วันดีปีใหม่
วันนี้
ท้องฟ้า
ไม่ใช่
<laughs> เลยเหรอ
แจ่มใส
<laughs> วันนี้นะคะ
เลยเหรอ
BAEKHYUN นะคะ ปล่อยเพลงใหม่นะคะ ชื่อเพลงว่า
ยัง
ใหญ่มาก ใหญ่มากจริงชื่อเพลงว่า
ชื่อเพลงว่า แบมบีนะคะ
แบมบี
ซึ่งมันมาจากรากศัพท์ภาษาอิตาเลียนจะทำการบ้านมา
นี่ไง
มันมาจากคำว่า bambino แปลว่า
มันแปลว่าอะไรคะ
เด็กน้อย แบบว่า come on Bambi มันคือแบบ
แบมบี้แบมบี้ baby เบ
มานี่มานี่เด็กพี่อะไรเงี้ย
อา
feel นาน
อะไรเงี้ย feel นั้นนะ
ซึ่งเห็นจากในตัว teaser ก็คือ
ยังไง
ใช่แบบ teaser อันนี้ไม่ได้ดูแบบว่าไม่ได้ดูเต็มๆนะแต่ว่าเห็นมันผ่านแบบว่าตาม feed อะไรเงี้ยก็แบบเฮ้ย
ไม่มีแล้วนะ
เฮ้ย
MV นะความน่ารักความอะไรไม่มีนะ
แต่ เออสังเกตแต่แล้วแบบว่าซิงเกิลอะไรโซโล่ของเขาจะแบบว่าแตกต่างกันหมดเลยนะเอออันนี้แต่ว่าอันนี้ถ้าถามว่า
เนาะ
mood อะ mood and tone สีอะไรนะถ้าเห็นจากอันนี้จะคล้ายๆ UN Village อะ
อือฮึ
อะไรอะไรประมาณนั้นแต่ว่าต้องรอดู
แต่ฝากทุกคนกด subscribe ให้เราก่อนนะคะ แล้วก็กดไลค์แล้วก็ฝากคอมเมนต์พูดคุยกับพวกเราด้วยนะคะ ไปเลย
โห
ไม่เด็ก
ความ
เปิด
น้อย
bad
มาก็เอาเลยอ่ะ
bad
ไม่เด็กนะ
bad bad นี่ทรงผมทรง mullet อะ
หืม
ดูดิ
โอ้โหโห
แต่ถุงมือความถุงมือใด
เขามีเรื่องราวนะ เปิดมาก็
ฮอกวอตส์เหรอ
ๆรถไฟหนึ่ง
เหมือนอยู่ฮอกวอตส์เลย
เฮ้ยแค่ โพสยังเท่เลยนะ
อื้อหือ นี่ยังไม่นี่เพิ่งเปิดอ่ะ
แบ็กยอน แบ็กยอนเป็น
เพลงเพิ่งเปิดมานะ
main dance ไปแล้ว
Yeah, I feeling like 메말라 있던 맘 위로 스며든 담비 답이 필요 없지 because you're my favorite.
ผมดีมากเลยอ่ะ
어떤 말로도 표현이 안 돼.
ดีมากเลยอ่ะ
너와 함께 있을 때면 매일이 시간이 멈춰버린 Neverland. Oh girl, you're so real, real, real. 이미 난 네 아름다움에 눈 멀었네.
โอ้
You're my only Bambi Bambi.
อื
บาร์บี้บาร์
ม
너와 딱 어울리는 밤이
นี่อ่ะ
내려와 Bambi Bambi. 우릴 더 촉촉하게 적셔 이 밤이 새도록.
ผู้ชายกับเสื้อหนังเนาะ
อืมแจ็คเก็ตหนัง
อืม
ร้านเหล้าบาร์
โคตร bad อ่ะ
อืม
You're so precious, I can't take it. You are dreamy, Bambi, Bambi, yeah. Tell me what's your secret. 숨길 수 없을 만큼 넌 예뻐. 더 말해 뭐해, girl. 너는 fairy tale, so 나만 살고 싶은 이 기적.
มีความแบบ bad มีความเซ็ก
내 맘 문 을
เซ็กแอบเซ็กซี
지 가끔
่ ทั้งที่มันแบบ
โอ้
내가 알던 세상은 진짜가 아닌 fake. 널 기다려왔어. Think about it,
อันนี้เขาเต้นบนรถไฟเนาะใช่ไหมรถไฟ ไหม
Make me fly high. You're my only Bambi Bambi.
รถไฟแหละ
너와 떠 걸리는 밤이 내려와 밤비 밤비
อ๋อ
แดนโหดเลยเพลงเนี้ย
우릴 더 촉촉 하 게 적셔 이 밤이 새도 록 밤비 밤 밤
เนาะ กลายเป็น main dance ไปแล้วอะ แต่เสียงก็คือแบบ
อือหื
비 밤
อ
밤비 밤
อือหือ
밤 밤비 밤비 밤비
ความบท
밤비 밤 밤비 밤비 밤비. You're so precious, I can't take it.
เอวหวานนะ <laughs> เอว หวาน
You are dreaming, Bambi Bambi, yeah. 예쁜 두 눈엔 별이 반짝이지 all night.
แต่เมื่อกี้ดีมากเลย
อืม
All I want is you and me.
เช้าแล้ว
돼줄래 맨 처음이자 마지막. Yeah. Over and over 이 맘말로는 다 못해.
โอ้
눈부심에 get me closer.
ฝน ตกหนึ่ง
There's
อุ้ย
อย่าบอกนะขึ้นไปข้างบนอ่ะ
no way out. Story 이제 시 작 해 my
ไอ้นนท์มาแล้ว
ไม่บอกนะไม่บอก
ไม่บอกเหรอ
ใหญ่มาก
โอ้โหความพุ
하나의 빛 에 물든 밤이
โอ้โห
จริงด้วย
คือจริงด้วย
ไม่บอกอุตส่าห์ไม่บอก
1분 1초조차
ดี
도 아까운 단둘만의 밤.
ดีดี
밤비 밤 밤비 밤 밤
เปียกอ่ะ
อื
밤
ม
You're so precious, I can't take it. You are dreamy, Bambi Bambi, yeah. 깨기 싫은 꿈 keep this tempo.
Story หนึ่ง
อืม
감은 두 눈 사이에 뜨지 않길 빌어.
แอบเศร้าปะ
โอ้ยดีจัด
อุ้ย อุ้ยดี อะไรนี่งงไปหมด
ขนลุก <laughs>
คนรู้
หล่อมาก
เพลงนี้
เลิศ
เลิ
เลิศ
ศเรารู้สึกว่าเพลงนี้มันแอบ feel ประมาณเพลงของพี่ใครอะเพลงอืมอะ
อืมอืมอืม
ที่มันแบบ ที่มันประมาณเนี้ยคือแบบเมโลดี้อะไรเงี้ยคือ
อืม
feel นั้นอะแล้วก็เพลงเนี้ยคือเอาจริงๆนะ cover ถ้าจะเอาไปแบบ cover อะไรเงี้ยคือ
ยากยากยาก
ยากมาก เพราะมันแบบมีลายเส้นของเสียงนางที่แบบ ตึ๊ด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 อย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่แต่ ถ้าพูดถึงแบบเนื้อเพลงหรือว่าแบบว่า story เพลงแอบรู้สึกว่าเหมือนเขาจะร้องให้แบบว่าแฟนคลับหรือเปล่าแบบเอลลี่แบบ EXO-L ใดๆอย่างเงี้ยแบบว่าเนื้อเพลงอะไรเงี้ยแบบว่าคิดไปในแบบในทางนั้นได้ไหมแบบว่าเออก่อนจะแบบอาจจะเป็นซิงเกิลหรือว่าอัลบั้มสุดท้ายที่แบบว่าก่อนจะเข้ากรมอะไรเงี้ยอืม
อืมก่อนที่เขา อืม ก่อนจะเข้ากรม
หลายหลายๆแบบว่าท่อนเงี้ยก็จะบอกว่าเฮ้ยแบบ ไม่อยากให้แบบว่าถึงวันพรุ่งนี้เลยเหมือนแบบว่ายังไม่ยังแบบอยากยังอยากทำอะไรอยู่อย่างเงี้ยเออ
เพลงนี้ดีจริงๆอ่ะแบบ
ความหนังอะความเสื้อหนังความเสื้อสูทความหมวกเงี้ย
ความดูลึกลับความขาวดำ
เออ ว่าเปิดมาคือเอากระเป๋าเนาะเอากระเป๋ามาแล้วก็หิ้วขึ้นรถไฟไปไหนไม่รู้แต่ว่าไปตอนกลางคืนเออหรือแบบว่า
อือฮึ
เล่าเรื่องราวแบบว่าเออเดินทางไปแล้วก็แบบว่าไม่อยากให้เช้าเลยอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ต้องก็เช้าอยู่ดีแล้วก็อ่ะ
แล้วก็ <laughs> สำหรับมี favorite scene ก็คือซีนที่เป็นท่อน high note อะรู้สึกว่าแบบเออ
ปังมันปังอะ
มันไปถึง จุดสูงสุดของเพลงจริงๆอะแล้วแบบตอนที่มันมีพลุออกมาแบบ
อืม
ยิ่งแบบกระตุ้นไปอีกอะ
ฟังแล้วแบบ ฟังแล้วหูเป็นทิพย์ <laughs> หูเป็นเพชรเลยหูเป็นหู
โอเค คือแบบโอ้ยดีดีมากๆในท่อนนั้นแล้วก็แบบในซีนองค์ประกอบของภาพแล้วก็เสียงอะไรเงี้ยคือแบบ
ยืนหนึ่งจริง
คือเลิศในท่อนนั้น
อืม นี่ชอบซีนที่อะไรอะที่เขาเต้นบนรถไฟอะ
อือฮึ
คือมันมี story มันแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรเล่าเรื่องราวผ่านแบบ performance ผ่านอะไรอย่างเงี้ยเออมันแบบว่าเฮ้ยดีแล้วแบบ
ผ่านท่าทางอืม
BAEKHYUN ไม่คิดว่า BAEKHYUN จะเต้นแบบว่าลายแข็งแรงนะแต่
เปลี่ยนมาเป็น main dance ไปแล้ว
แบบว่าเป็น dance ไปแล้วแบบเฮ้ย แบบว้าวมากแบบว้าวเลยอะแล้วก็ชอบอีกซีนหนึ่งที่นี่แบบว่าอย่าบอกนะว่าปีนขึ้น
อืม
ปีนขึ้นจริงๆแล้วฝนตกคืออะไรแบบว่าเออดีดีมากแบบเปียกแล้วแบบเปียกไงให้หล่อขนาดนั้นงงเปียกให้ผัด
เนาะ ผัวว่าเอาจริงๆเพลงเนี้ยคือแบบ
<laughs> เปียกให้ผัดสัว
คือผัวแบบผัวผัวมากแบบไม่ให้คำอื่นไม่ได้อ่ะ
แล้วผมกำลังฮิตเลย
เนาะ
mullet โห
เสี่ยวว่ะ
ความถุงมือหนัง <laughs> ความถุงมือหนังแบบว่าคุมโทน
<laughs>
mood and tone แบบดำแบบ dark dark black black แบบนัวนัวอะไรเงี้ยเออ
ดีอะยังไงแม่ไม่ชอบ
มันแบบ
โอเค
ซีนไหน
ไม่มีอะไรจะพูดเพราะพูดไปหมดแล้ว
พอเอาไปหมดแล้ว
แย่งซีนไงอ่ะ
แย่งซีนกันทุกซีนแย่งกันอย่างแย่งไปทุกซีน
มันต้องมี มันต้องมีนะแม่เพลงเขาดีขนาดนี้มันก็ต้องมีนะ
เออที่พูดมาก็คือชอบหมดเลยเพราะว่าพูดไปแล้วไงพูดกันไปหมดแล้วจะพูดอะไรไม่รู้จะยกอะไรมาพูดใช่ไหม
เนาะ แล้วก็ขอตั้งแต่ซีนแรกที่แบบเหมือนสูบบุหรี่ที่เป็นควัน
เออ
โอ้เปิดมาแล้วแบบ
ใช่
เปิดมาก็เอาเลยแบ่บว้าวเลยอ่ะแบบ
ใช ใช่แบบ เปิดมาแบบ
ไม่ใช่ Bambi อ่ะ
ฮู้ เปิดมาแบบฮู้อย่างเงี้ยแบบเฮ้ย
อุ้ยแบบ ว้าวมากอะไรเงี้ย
แบบ วาซานเนี่ย
ตั้งแต่ต้นจนจบเพลงก็คือแบบ
ใช่แบบ
มีอะไรให้ว้าวตลอดอ่ะ
หู แบบว่าเข้าใจไหม react แบบหูเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ย
แบบอึ้งแบบยังแบบ
เออ
เฮ้ยอะไรวะหน้าอะไรเงี้ย
แบบ
นี่ค่ะเยี่ยมเยี่ยม
เนี่ย ดีเลอร์ชั้นหนึ่งดูดิ
ที่สุดประเสริฐ
เออที่ออก photoshoot มาป่ะอันเนี้ยเออแล้วแบบโอ้
อืมอืมใช่
ความ bad
หล่ออ่ะ
มาที่หนึ่ง
โอ๊ยไม่มีอะไรจะพูดแล้วค่ะอยากให้ทุกคนไปดูนะคะในช่องข่อง
ใช
SM Town นะคะเพลง Bambi นะคะของ BAEKHYUN นะคะเพิ่งลงเลยวันนี้นะคะทุกคนแล้วก็ยังไงฝากช่องของพวกเราด้วยนะคะยังไงฝากกด
ใช่
subscribe ให้กันก่อนนะคะกดเลยนะแล้วก็ฝากกดไลค์นะคะคอมเมนต์พูดคุยนะคะซีนไหนน่าสนใจเนี่ยคอมเมนต์บอกพวกเราได้นะคะแล้วก็เดี๋ยวคอนเทนต์หน้าจะเป็นใครที่เราจะหยิบมา react นะคะก็
ต้องมี
ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ฝากไป